สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องเอดีผีเจาะปากนะครับ
ว่า เฮาคือเฮ็ดตาคน
มาพบกับเอดีผีเจาะปาก
ไทยอีสานเฮานะครับ
ตอนนี้นะครับ
ที่ได้
มื้ออื่นกะเสียปล่อยเพลงของ
1วัน 1ล้านวิวแต่ว่า
คำหล้าแล้วนะครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด คน พี่น้องทางซ้ายสวรรณเขตพี่น้องลาว
เป็นอย่างนั่ง
เฮา ได้1วัน1ล้านวิวเฮาสิเฮ็ดได้บ่ครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับพี่น้องเอาไอ้ร้อยเฮ็ดได้บ่
ได้ครับได้
ไอ้ร้อยการันตีเด้อ
ได้หมดทุกคน
เจ้าสิเฮ็ดหยัง คันได้เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ผมจะแจกประแดก20ปุ๊บ
แจก
อาจารย์ร้อยยี่แก่นะให้เบิ่งอีกพวก
โอ้ยอยากไอ้ร้อยได้เบิ่งดูแล้วนะครับขอบคุณหลายครับพี่น้องเอาได้เดี๋ยว
มันที่สิวเลยตอนเนี้ย
ให้ผู้ใหญ่บ้าน
ครับพี่น้อง
ให้ผู้ใหญ่บ้านเขาการันตีซะ
อันนี้ทางช่องไฟก่อน
นะครับขอบคุณหลายครับจากอนุชาคนแต่งครับ
อุเทนเพชรลำเพลินครับ
ช่องพี่อุเทนนะครับฝากช่องกดติดตามันำกันแล้วกันนะครับ
ประพันธ์คร บ
ขอบคุณโอซ่อครับขอบคุณโอซ่อเกษตรผู้ประพันธ์เอาพี่น้องครับคือว่าตอนนี้ลูกสาวหรือสมาชิกเข้าล่ะก็ต้องไปคิดนะอันนี้คือสมาชิกที่ร่วมเดินทางกับเราน้องคำล่า
อีเสียเพิ่นมาทั้งดูดมือ
เพชรลำเพลินเมื่อนี้ครับ ทางตอนนี้ไล่สดไป ทางช่องหมอลำเพชรลำเพลินครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันเลยดินะครับนี่คือยูทูบเบอร์ นะครับเกือบ 100% ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับที่โปรโมทในขณะนี้นะครับช่วยกันผมกสิฝากให้ลูกสาวได้ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วก็ฝากสำหรับสมาชิกเข้าแล้วก็ขอบคุณสมาชิก จุดเริ่มต้นไม่ต้องเหนือ อื่นสิ่งใดครับคือสมาชิกเข้านี่แหละ คันเฮายินดีน้ำกัน คันเฮาแช่ซอยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันเป็นโอกาสที่ดีครับ คันอยู่ในองค์กรเฮา คันคิดว่า บ่โปรโมทบ่แช่ก็แสดงว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นที่อีกแบบหนึ่งเนาะก็ขอความร่วมมือจากทุกคนเด้อ
ใช่ก็คือแม่กับพ่อบ่อยากให้เขาทุกคนนิ่ง
มื้อนี้ นะครับ
คืออย่าอยู่ซื่อๆนะลูก
เพื่อองค์กร
อะไรก็ตามเราคือองค์กรองค์กรก็คือองค์กรที่ยิ่งใหญ่และองค์กรก็คือหลายร้อยชีวิตที่เราร่วมด้วยช่วยกันถ้าเกิดอีหยังขึ้นในวงถ้านั่งอยู่ซื่อๆบ่หูฮ้อนหูหนาวอันนี้คือมันไม่ใช่องค์กรละ นะคะแม่ที่บอกว่าอีหยังก็ตามแต่เราต้องตื่นตระหนกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันทุกอย่าง มันก็คือสิไปได้สวยแล้วก็คำว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดมันเกิดขึ้นได้เสมอ อีหยังที่มันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปได้ตลอดเวลาเพราะพวกเราร่วมด้วยช่วยกัน แม่อยากให้เป็นประมาณนั้นว่าเบิ่งแต่หูดูแต่ตานั่งซื่อบ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวไผสิเปิดไผสิปล่อยเพลงอีหยังอีหยังก็อยู่ซื่อๆมันไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นโอกาสของพวกเราแม่จะบอกเลยคือโอกาสของอนาคตของพวกเราทุกคนเลยนะ อนาคตของพวก ทุกคนเลยลูก แม่จะบอกให้ เพราะฉะนั้นแล้วอีหยังที่เอ็ดให้เฮามีกระแสข้ามคืนเนี่ยเราทำเลย กระแสข้ามคืนเนี่ยแม่อยากเห็นแล้วก็มันเห็นมาแล้ว มันบ่มีหรอกลูกช่องเฮาสิคนสิมาเบิ่งเป็นหมื่นน่ะมันบ่มีลูก 5-6 พันหมื่นมันไม่มีเลยนะ อันนี้ถือว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่าปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วทีนี้พรุ่งนี้แม่ก็อยากเห็นว่า หมอลำเพชรลำเพลินเฮากระแสสิดังทั่วประเทศทั่วโลกบ่มื้ออื่นแม่อยากเห็น นี่แหละอยู่ที่มือของพวกเราอยู่ที่นิ้วของพวกเรานี่แหละ ถ้าพวกเรากดเข้าไปก็คือโอเค แต่คันอยู่ซื่อๆบ่ยังเกิดขึ้นก็คือจบนะคะ อนาคตเจ้าของก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกคน เพราะว่าเราต้องเดินไปด้วยกันรวยก็รวยด้วยกันดังก็ดังด้วยกันทุกอย่างต้องไปด้วยกัน โอเคป่ะลูก
ครับ
โอเคแล้วมาวันนี้ก็จะให้ สมาชิกเขาเนาะให้ว่าสมาชิกในวงเขา ได้ ฝาก สมาชิกทุกๆช่องเอาลูกเอายืนขึ้นเลยเอา
นี่ล่ะขอแห้งอายอายขอแห้งอายแห้งเอื่อยขอแห้ง
ขอแห้ง พี่น้องๆนี่คือเราเอาแบบเรียวๆเลยให้พี่น้องได้เห็นน้ำเลย
ใช่ ขอแห้ง
พอเราทำแบบนี้แหละ
ซอยกัน แห้งลูก
บอกแห้งๆนะนาง ครับ ปังปังเฮงเฮงรวยรวย
เอาฝากสมาชิกทุกท่านเด้อสิไปลง คลิปเรียวจะไปลง TikTok จะไปลงโปรโมททางช่องYouTube หรือทางเพจทาง Facebook
แซกกี้ว่าสิไปลงทวิตเตอร์พะนะพ่อ
หรือจะไปลง Twitter หรือ Instagram ได้หมดครับอันนี้ พ่อจะบอกเด้อ
ไม่อยากให้
นะครับได้หมดลูกทุกคนเลย
ได้เมิดเด้มันมีเหือน
อันนี้ ฝากพี่น้องช่วยกันโปรโมทขอให้เพชรลำเพลินเฮาตรง
เช่นแบบเปิดกันไม่จะ
เท่าแน่
นะครับเดินหน้าต่อไปให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะครับขอบคุณสมาชิกทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเด้อหลังจากนี้เป็นต้นไปอยู่ในไลน์นี้นะครับพ่อก็จะขออนุญาตและบอกเลยว่าเราไลฟ์ EP พิเศษคือไลฟ์วัน คล้ายวันเกิดพ่อในช่วงไลฟ์นี้ไลฟ์ที่ 4 แล้วก็ต่อไปเราจะเฮ็ดเป็นเวทีใหญ่ นะครับต่อไปเพราะว่าเวทีใหญ่เราก็ทำอันนี้แค่มินินะครับเวทีใหญ่เราจัดเตรียมไว้แล้วโดยช่างสุขทำไว้แล้วเป็นเวที12ห้องที่ หมดวงการหมอลำเท่ากับบ่น้อยก็ไผอันนี้บ่อยฟังเลย ไม่น้อยกว่าใคร
เอา
อันนี้คือพูดเราไม่น้อยกว่าใครคือในด้านเวทีนะครับอันนี้
ว่าเป็นคุณนายที่สองมาบอกดูแท้
ขอพูดการันตี12ห้องเราก็12ห้องระบบเสียงที่การันตีได้จากระบบที่ระดับประเทศเหมือนกับอันนี้เราก็มีแล้ว อันนี้ขออนุญาต เราก็จะเหลือแค่ว่าหนึ่งระบบโชว์มันอยู่ที่บุคลากรและองค์กรเขาเด้อซอยกันครับเขาจังไดสิเป็นหมอลำขนาดใหญ่ที่เดินหน้า เราไม่อาจจะเป็นหนึ่งระดับประเทศ แต่เราคือเราหนึ่งในใจของท่านเจ้าภาพเนียนบ่ครับ เนียนบ่เอาสู้ๆไหนทุกคนเนี่ย นะครับขอบคุณ สมาชิกทุกคนเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป เดินหน้าต่อไปซอยกันเด้อบัดนี้เขาเริ่มเข้าสู่โหมดทำงานแล้ว รักษาหน้าที่รักษาเวลา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอา
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขออาจารย์ อาจารย์เจ้าของบทเพลงว่าป๋า ป๋าเมียมาเลยเห็นไหม
เอามาครับมาที่นี่เลยมาเลยมาเลยตอนนี้ไลฟ์สดทางเพจเพชรลำเพลิน มามา มาครับ ตอนนี้
เราถามอยู่ว่าอันเกณฑ์ตายอยู่บ่เลื่อนมันเบิดแล้ว
คือว่า
เพื่อนเล่น
เอา มันเป็นเรียนเหรอผู้สาวเนาะ
เครดิตให้ทุกคนเลย
เที่ยวรัก นี่ประกอบ ขอโทษครับขอโทษนะครับ
คนเขียนอินดี้ก็อยู่กับแม่แล้ว หลายหลายคน ที่ว่าซื้อไปแล้วอินดี้ หาคนร้องไม่ได้ ทีนี้ บทเพลงที่ว่าป๋าเมียมาเลยเนี่ยวาสนาแก่ยอดตอนนี้เขาก็มาอยู่กับแม่แล้ว มันเป็นอย่างที่ว่า ทุกเครื่องทำนองตอนนี้อาจารย์มารวมตัวกันอยู่ของเล่นลำเพลินเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกๆทุกคนตอนนี้มีโอกาส
จนแบตเบิด
ทุกคนมีโอกาส
มึงโลกว่าจนแบตเบิด
แต่ว่าแม่สิเบิ่งว่าผู้ใดประมาณใด
เอาฝากเพลงน้ำกันแล้วกันมื้ออื่นเนาะ
กับเพลงอะไร
ฝากผลงานเพลงใหม่นำเลยเด้อค่ะ
ครับ
แม่ต้องดูว่า
ฝัน
เพลงหนึ่งที่แม่
เวลา9โมง9นาที
100 บาท
ครับ ครับผม
เนี่ยรวมแล้วมันก็เกือบแสนอ่ะเนาะ นะคะลูกแม่ก็เลยว่าที่ยังตามแม่ แต่แม่จะผลิตผลงานออกมาให้
ได้สิ
เพชรลำเพลิน
ลงเลยดิ
ของเรา
ลงเหรอ
เออคือกัน
เดินหน้าเดินหน้าด้วยคุณภาพ พวกเราทุกคนที่สร้างสรรค์ที่แม่เลือก ก็ต้องเดินหน้าบริการให้บอลบาเฮ็ดพ่อแล้วมือนี้หรือว่าเฮ็ดพ่อแบบว่า ขอไปทีอย่างเงี้ยไม่ได้ แม่ต้องดูด้วยทุกคนเลย ไม่ได้แม่ต้องดูทุกคน
อดซาวเด้อ
ต้องวิเคราะห์อีหลี
คนเด้ออดซาว
แม่ต้องวิเคราะห์จริงๆเพราะฉะนั้น
อดทนเอา
ทีมงานที่บ้าเข้าว่าลงด้วยช่วยกันตรงนี้ เราต้องสู้ไปก่อน
อุ้ยอะไรบุ
แต่ว่าอันนี้ ที่พี่น้องลูกอาจจะสงสัยว่าคำหลามาหมู่บ้านที่ได้เฮ็ด
อืม โอ้ยการซีดเนาะมึงเนาะ
แม่จะบอกเรื่องเหตุผลหนึ่งกระแสก็มาดังข้ามคืนสอง เพชรลำเพลินของเราอ่ะ ซึ่งตอนนี้ดังทั่วประเทศทั่วโลก ก็เพราะกระแสคำหลา แล้วแรงกดดันที่เขากดดันว่าแม่ต้องทำเพลงแล้วนะแม่ต้องทำ MV แล้วแม่ต้องทำซิงเกิลแล้วนะ
คำโอ
อันนี้ครับบัว Official
มันเป็นแรงกดดันที่แม่ต้องทำลูก เพราะฉะนั้นแล้วแม่อยากลองคือกันละว่าถ้าแม่ทำ
สนับสนุนครับ
ให้ที่ว่าเฮ็ดจังไดคนสิตีเข้าบ่ได้ เอ้าเหล็กฮ้อนตีเหล็กต้องตียามฮ้อน หรือน้ำขึ้นทำไมไม่รีบตัก อันนี้เป็นกระแสที่เขาโจมตีแม่กับพ่อมากๆเลย แม่ถึงอยากหูว่าถ้าเราทำแล้วมันจะเป็นอย่างไร
มันก็
ใช่ นี่แหละมืออื่นเป็นมือตัดสินเลยลูกแม่ถึงบอกแม่อยากมาขอแห้งทุกคนว่าพวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ ว่องเขาสิเป็นยังไงอนาคตว่องเขาสิเป็นยังไงมืออื่นนี่แหละลูกเขาสิหู
ให้แอ๊ดดี้แซกกี้น้ำจากที่เกิดเลยได้ไหม
ท่านเบาอยู่นี้นะ
พรุ่งนี้
เจ้
เด้อ ใช่
2 ปีแล้วนะคะ 2 ฤดูกาลแล้วนะคะ
สามแล้ว
สามฤดูกาล
ให้เราดิให้แล้ว
ให้ที่ไหน
มักสาวเฒ่า
โอ้
ได้เสนอแต่ปีแรกจนจบ
เราตั้งเวลาไว้
อันนี้